รีวิว ห้า อันดับปลาติดพรบไทย จับ ครอบครอง หรือขาย เท่ากับอาจได้ตั๋วไปเที่ยวฮ่องกงฟรี คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ Warning อ้างอิงจากพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประกาศกรมอุทยานและกรมประมง มีโทษสูงสุดจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เริ่มกันที่อันดับที่ ห้า คือ ปลาหมูอารี ชื่อวิทยาศาสตร์คือ บอเตียสิทธิมุงกิ สถานะคือ สัตว์ป่าคุ้มครอง ซึ่งสามารถเพาะพันธุ์ได้ ลักษณะคือ ปลาขนาดเล็ก ลายคล้ายเสือ ว่ายเกาะพื้นน้ำ เป็นปลาสวยงามไทยแท้จากแม่น้ำแควใหญ่ เหตุผลที่คุ้มครองคือ เสี่ยงสูญพันธุ์ในธรรมชาติ จากการจับเกินและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง บทลงโทษถ้าครอบครองโดยไม่ขออนุญาต จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท อย่าคิดว่าแค่ปลาตัวเล็กไม่เป็นไรนะครับ ปลาหมูอารีตัวนี้ ถ้าจับหรือเลี้ยงโดยไม่ได้รับอนุญาต มีสิทธิ์ติดคุกได้เลย ต่อมาอันดับที่ สี่ ปลาเสือตอ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Datnoides pulcher สถานะที่คุ้มครองคือ สัตว์ป่าคุ้มครอง ซึ่งสามารถเพาะพันธุ์ได้ ลักษณะคือตัวลายดำทอง ขึ้นชื่อเรื่องความสวย และราคาสูงในวงการปลาสวยงาม เหตุผลที่คุ้มครองคือ ใกล้สูญพันธุ์ในธรรมชาติ โดยเฉพาะแถบลุ่มแม่น้ำโขง บทลงโทษคือจำคุกสูงสุด ห้า ปี หรือปรับ ห้าแสน บาท ปลาเสือตอ หน้าดุ แต่คนแย่งกันเลี้ยง ถ้าไม่มีใบอนุญาต มีสิทธิ์จากบ่อไปอยู่ในคุกแทน อันดับที่ สาม ปลาตะพัด หรือปลาอโรวาน่า ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Scleropages formosus สถานะคือสัตว์ป่าคุ้มครอง และอยู่ในบัญชีไซเทส อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการค้าสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ลักษณะคือปลาโบราณ เกล็บใหญ่ หางแดงทอง เป็นปลามงคลราคาแพงมาก เหตุผลที่คุ้มครองคือ หายากในธรรมชาติ และเป็นที่ต้องการในตลาดโลก บทลงโทษคือ ถ้าครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต จำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าแสน บาท ปลาตะพัดทองอร่าม ตัวละแสน แต่ถ้าไม่มีใบอนุญาตก็เป็นแสนเหมือนกัน แสนซวย อันดับที่ สอง ปลาค้างคาว หรือปลาติดหิน ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Oreochlamys siamensis สถานะคือสัตว์ป่าคุ้มครอง ซึ่งไม่อนุญาตให้ครอบครอง ลักษณะคืออยู่ตามน้ำไหลแรง เกาะหินแน่น ใช้ครีบดูดติดหิน เหตุผลที่คุ้มครองคือ เป็นปลาท้องถิ่นหายากของภาคเหนือและตะวันตก เช่น แม่น้ำแม่กลอง บทลงโทษคือจำคุกสูงสุด ห้า ปี หรือปรับ ห้าแสน บาท ปลาติดหินนี่ติดจริงนะ แต่ถ้าไปจับเอง